มังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ ยี่สิบสอง เรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นั้นไม่ได้มีแค่เฉพาะเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งเท่านั้นในอดีตอึ้งเอียซือก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันแต่ตัวเขาเองไม่กล้าพอที่จะทำแบบเอี้ยก้วยในตอนนี้หากวันนั้นเขาทำตามหัวใจของตัวเองและทุกวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปไปรับชมกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอึ้งเอียซือไม่ได้ลงมือทำร้ายเหมยเซาฟงเพราะเขาคิดว่าที่ผ่านมาเขานั้นเป็นคนผิดต่อจากนี้เขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถฝ่าฝืนกฎของสำนักได้นางยังต้องถูกลงโทษเมื่อกลับมาถึงเกาะดอกท้ออึ้งเอียซือก็ลงโทษเหมยเซาฟงด้วยการแขวนนางไว้กับเสาไม้ศิษย์พี่ของนางสงสารจึงจะเอาอาหารมาให้นางดูแล้วเขาก็น่าจะรู้สึกกับนางมากกว่าศิษย์พี่กับศิษย์น้องอย่างแน่นอนเขาบอกหากตัวเขานั้นเป็นอาจารย์เขาจะไม่สนคำพูดของใครขอแค่สองคนมีความสุขด้วยกันก็พอแล้วแต่นางคงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเขาในตอนนั้นศิษย์น้องก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าอึ้งเอียซือนั้นกำลังจะแต่งงานเหมยเซาฟงสงสัยว่าทำไมอาจารย์ถึงทำแบบนั้นไม่นานอึ้งเอียซือก็เดินทางมาถึงที่เกาะดอกท้อเขาเดินทางมาพร้อมกับหญิงสาวที่จะแต่งงานด้วยเขาสงสัยว่าทำไมทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ศิษย์พี่ขอร้องให้อาจารย์ปล่อยตัวเหมยเซาฟงอาจารย์ก็เห็นแก่ที่จะมีงานมงคลที่เกาะดอกท้ออึ้งเอียซือจึงให้ปล่อยตัวเหมยเซาฟงและพาหญิงสาวคนนั้นเดินดูรอบๆเกาะเหมยเซาฟงรู้สึกเสียใจที่ต้องเห็นอาจารย์กับหญิงสาวคนนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมยเซาฟงจึงเข้าไปกอดหยวนฟงศิษย์พี่ของนางเพราะนางก็รู้ว่าเขานั้นชอบนางอยู่ตอนนี้นางจะยอมรักกับเขาก็ได้แต่ขอให้เขาตามใจนางถึงเขาจะรักนางแต่ว่านี่ไม่ใช่ความรักที่ได้มาจากความรู้สึกจริงใจหากนางไม่ผิดหวังในความรักเขานั้นก็คงไม่มีสิทธิ์แต่ถึงยังไงเขาก็ต้องยอมนางหญิงสาวคนใหม่ที่มากับอึ้งเอียซือได้คุยกับเหมยเซาฟงจากที่นางได้ฟังมาจากอึ้งเอียซือนางนั้นอยากจะช่วยเหลือเหมยเซาฟงแต่ถ้าอาจารย์มีความสุขเหมยเซาฟงก็ดีใจแล้วเหมยเซาฟงสงสัยว่านางนั้นมีอะไรดีหรือมีเสน่ห์ตรงไหนทำไมอาจารย์ของนางถึงยอมแต่งงานด้วยแต่ความเป็นจริงนั้นก็คือจากเรื่องอื่นหรืออาจจะเป็นโชคชะตานำพามาพบกันเพราะว่าอึ้งเอียซือนั้นเขาได้ไปพบเจอกับคัมภีร์เก้าอิมแต่อาจจะยังไม่เข้าใจในอักษรที่เขียนเขาจึงเอามาถามและขอความรู้จากนางนางจึงได้อ่านอักษรและแปลความหมายให้เขาฟังมันก็เท่านั้นเองเขาและนางตกลงจะแต่งงานกันหากนางช่วยเหลือเขาซึ่งนางก็พูดเพียงหยอกล้อไปเท่านั้นแต่ว่าเขานั้นกลับเอาจริงเมื่อเหมยเซาฟงได้ยินว่าอึ้งเอียซือนั้นสนใจและให้ความสำคัญกับคัมภีร์เก้าอิมมากกว่านางนางก็เลยไม่พอใจกลางดึกคืนหนึ่งนางได้แอบเข้าไปที่ห้องพักของอาจารย์ในตอนที่เขาและภรรยาหลับเพื่อจะทำการอะไรบางอย่างแต่นางก็ไปพร้อมกับหยวนฟงนางอยากจะหนีออกไปจากเกาะดอกท้อแห่งนี้แต่การจะไปมือเปล่าก็น่าเสียดายไหนๆจะเสี่ยงแล้วก็ต้องไปให้สุดทางเหมยเซาฟงกับหยวนฟงเข้าไปขโมยคัมภีร์เก้าอิมแล้วก็หนีจากเกาะไปในตอนนั้นอึ้งเอียซือรู้สึกตัวอยู่แต่เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาห้ามและก็ไม่ได้ตามพวกนางไปซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นพอวันถัดมาเขาก็มีท่าทางโกรธมากดึงเส้นเอ็นขาของศิษย์ทุกคนออกจนหมดและยังไล่ศิษย์ทุกคนออกจากเกาะดอกท้ออีกทั้งๆที่ศิษย์คนอื่นๆนั้นก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยทุกคนต่างพากันคิดว่าที่เขาทำไปนั้นก็เพราะโกรธที่ถูกขโมยคัมภีร์เก้าอิมไปแต่ว่าที่จริงเขาทำไปเพราะว่าเหมยเซาฟงหลังจากนั้นหยวนฟงก็ถูกก๊วยเจ๋งสังหารส่วนเหมยเซาฟงที่ได้ฝึกวิชาจากคัมภีร์เก้าอิมนั้น ดูๆแล้วน่าจะออกไปทางด้านมืดมากกว่า คล้ายกับวิชากรงเล็บกระดูกขาว ตอนนี้นางตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ตานางก็บอด แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังมีความร้ายกาจอยู่ นางสามารถรับมือกับศิษย์สำนักฉวนจินได้ และครูชู่กีในตอนนั้นก็ยังไม่ได้แก่เท่ากับตอนนี้ศิษย์สำนักฉวนจินสู้กับเหมยเส้าฟงไปเรื่อยๆจนนางเริ่มจะสู้ไม่ได้ แต่อึ้งเอียซือกับอาวเอียงหงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและช่วยต่อสู้กับสำนักฉวนจิน อึ้งเอียซือต่อสู้กับสำนักฉวนจิน พวกเขาใช้ค่ายกลเจ็ดดาวเหนือ มีการประสานพลังกันอย่างลงตัว จึงพอรับมือกับอึ้งเอียซือได้ ในตอนนั้นเองอาวเอียงหงเห็นโอกาส จึงได้แอบเข้าไปโจมตีศิษย์ฉวนจิน เพื่อจะกำจัดค่ายกลเจ็ดดาวเหนือให้แตกพัง เขาใช้พลังลมปานคางคกพุ่งไปใส่ศิษย์ของสำนักฉวนจินอย่างรุนแรง จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่อึ้งเอียซือไม่ได้ต้องการให้อาวเอียงหงเข้ามาช่วย เขาจึงต่อว่าอาวเอียงหงไป ในตอนที่อึ้งเอียซือเผลออาวเอียงหงก็ได้โจมตีเขาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเหมยเส้าฟงที่รับรู้ได้ว่าอาจารย์นั้นตกอยู่ในอันตรายก็เอาตัวเองเข้ามาขวางเอาไว้ และได้รับบาดเจ็บอย่างหนักอาวเอียงหงจึงได้รีบหนีไปศิษย์สำนักฉวนจินที่เหลืออยู่ก็รีบตามอาวเอียงหงไปเหลือไว้แต่เพียงอึ้งเอียซือกับเหมยเส้าฟงที่กำลังจะหมดลมหายใจคำขอสุดท้ายของนางก็คือ ขอให้อาจารย์รับนางกลับไปเป็นศิษย์ที่เกาะดอกท้ออีกครั้ง เพราะที่ผ่านมาถึงแม้นางจะหนีไปไหนจะผ่านยุทธภพมาทั่วล่า แต่นางก็หนีหัวใจตัวเองไม่ได้เลย เมื่ออาจารย์รับปากว่าจะพานางกลับไปยังเกาะดอกท้อนางก็สิ้นลมหายใจทำให้อึ้งเอียซือเสียใจมาก ที่ผ่านมาหากเขาทำตามหัวใจตัวเองก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์ความรักที่น่าเศร้าเช่นนี้ อึ้งเอียซือได้ให้ข้อคิดกับเทียเองไปว่า หากนางเจอคนที่นางรักแล้วก็ขอให้ดูแลเขาให้ดีๆ แต่เทียเองก็ไม่ได้คาดหวังในความรักอะไรมากมายนัก เพราะนางพอจะรู้อยู่แล้วว่าคนที่นางรักนั้นคงไม่ได้มีใจให้กับนาง แล้วอึ้งเอียซือก็ได้จากไป ตอนที่เทียเองอยู่กับเอี้ยก้วยนั้นซาโกก็ออกมาหาเพื่อนเล่น เมื่อนางเห็นเอี้ยก้วยนางก็บอกว่าผีหลอกผีหลอกอยู่ตลอดเวลา เขาสงสัยว่าทำไมนางถึงเรียกเขาแบบนั้น วันต่อมาซาโกนั่งเล่นอยู่กับเต่า เอี้ยก้วยก็เข้าไปเล่นกับนาง ตอนแรกๆนางก็ทำท่าทางกลัวแล้ววิ่งหนีเอี้ยก้วยจึงได้ตามไป แล้วก็ร้องเพลงวิ่งเล่นหยอกล้อกับนาง จนทำให้นางนั้นรู้สึกสบายใจและรู้สึกดีขึ้น นางจึงกล้าเล่นกับเขามากขึ้น ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกกลัวเอี้ยก้วยแล้ว ทั้งสองคนเล่นปิดตาแล้วก็หากัน ให้อีกคนนึงปิดตา ส่วนอีกคนนึงก็คอยหนี ดูๆแล้วนางก็เริ่มสบายใจ แต่พอเอี้ยก้วยถามถึงเอี้ยคัง นางก็มีท่าทีแปลกๆ และบอกว่าเอี้ยคังนั้นถูกท่านอาทำร้ายจนตาย นั่นทำให้เอี้ยก้วยสงสัยว่าท่านอาของนางคือใครกันแน่ เขาเข้าไปเค้นถามความจริงว่าท่านอาของซาโกคือใคร แต่นางก็ยังไม่ได้บอก ในตอนนั้นเองอึ้งเอียซือก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ เอี้ยก้วยจึงไม่ได้เค้นถามหาความจริงต่อไป เทียเองกับเล็กบอสังได้มาแจ้งว่าลีหมกโชมาติดประกาศเพื่อต่อว่าอึ้งเอียซือที่ใช้คนห้าคนมารุมนางเพียงคนเดียว อึ้งเอียซือไม่พอใจมาก จึงทำลายประกาศนั้นทิ้งไป เพราะตอนนี้ลูกศิษย์ของเขาไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อสู้กับนางได้ ทุกคนอาสาที่จะไปช่วย แต่อึ้งเอียซือไม่อยากให้เป็นแบบนั้น การที่ลีหมกโชมาดูถูกในตอนนี้ นางทำได้ก็เพราะว่าเขาไม่มีศิษย์รุ่นแรกเหลือแล้ว หากเป็นศิษย์รุ่นแรกๆนั้น คงจะไม่ปล่อยให้นางมาเหยียดหยามสำนักแบบนี้แน่นอน เอี้ยก้วยก็คิดเหมือนกันว่าจะช่วยอึ้งเอียซือได้อย่างไรดี เขาจึงมาฝึกวรยุทธ์ตอนกลางคืน แต่ถึงอย่างนั้นเอี้ยก้วยที่ได้รับบาดเจ็บก็คงไม่สามารถต่อสู้กับลี่หมกโชได้แน่ เมื่ออึ้งเอียซือเห็นเอี้ยก้วยที่ฝึกวรยุทธ์อยู่ก็ได้กล่าวชมเชยไปว่าเอี้ยก้วยมีพรสวรรค์ในการฝึกยุทธกว่าที่ตัวเขาเองจะฝึกได้เท่ากับเอี้ยก้วยในตอนนี้ก็ปาเข้าไปอายุ สามสิบ แล้ว เขาสงสัยว่าทำไมเอี้ยก้วยถึงมาฝึกยุทธตอนกลางคืนแบบนี้ เอี้ยก้วยต้องการจะออกไปสู้กับลี่หมกโช เพื่อช่วยเหลืออึ้งเอียซือเมื่ออึ้งเอียซือรู้ถึงความตั้งใจของเอี้ยก้วยเขาก็จะสอนวิชาให้เอี้ยก้วยคือนิ้วดัชนีเอาไว้รับมือกับเข็มพิษน้ำแข็งและดาบยีเชียวที่เอาไว้รับมือกับฝ่ามือเบญจพิษของลีหมกโชเมื่อรู้ดังนั้นทั้งสองคนก็เริ่มฝึกกันเลยซึ่งเอี้ยก้วยก็ทำมันได้ดีมากแต่ถึงอย่างนั้นเวลาแค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการต่อสู้กับลีหมกโชอย่างน้อยๆก็จะต้องสามปีจะฝึกวิชาทั้งสองสำเร็จและสู้กับนางได้เอี้ยก้วยคำนับอึ้งเอียซือเป็นอาจารย์แต่ว่าเฉพาะแค่ตอนที่สู้กับลีหมกโชเท่านั้นเพราะวิชาที่เขาได้เรียนมาจะเอาไว้สู้กับลีหมกโชเวลาปกติพวกเขาก็จะเป็นสหายเป็นพี่เป็นน้องกันอึ้งเอียซือขอตัวลาจากไปก่อนเขาขอให้เอี้ยก้วยดูแลทุกๆคนและช่วยดูแลซาโกให้ดีด้วยหากในอนาคตใครขัดขวางงานแต่งงานของเอี้ยก้วยกับเซียวเหลิงนึ่งในตอนนั้นอึ้งเอียซือจะมาเพื่อช่วยเหลือเขาทันทีและเขาก็ได้จากไปวันต่อมาเจียเองได้ตัดเสื้อตัวใหม่มาให้เขานางทำดีกับเขาและดูแลเขาเอี้ยก้วยอยากจะออกไปจากสถานการณ์นี้เพราะกลัวว่าเรื่องราวจะบานปลายกับเรื่องความรักทั้งเทียเองและเล็กบอซังต่างก็มีใจให้กับเขาและทำดีกับเขาในตอนนั้นเล็กบอซังก็เรียกให้ทุกคนไปดูฝ่ามือเลือดของลีหมกโชนางมาเพื่อทำเครื่องหมายว่าจะเอาชีวิตคนที่บ้านนี้ไปสี่คนซึ่งก็คือพวกเขาทั้งสี่คนที่อาศัยอยู่ที่นี่พวกเขาจึงคิดแผนการที่จะต่อสู้กับลีหมกโชโดยให้ซาโกกับเอี้ยก้วยที่มีวรยุทธ์สูงที่สุดช่วยต่อสู้ซาโกโดนอั้งเล้งปอหลอกให้เข้าไปหาลีหมกโชที่แอบอยู่ก็เข้ามาใช้พิษฝ่ามือเลือดเพื่อทำร้ายนางที่พวกนางนั้นทำก็เพื่อจะตัดกำลังของทั้งสี่คนแต่นางก็ได้รับการช่วยเหลือไว้ได้ยังไม่ถึงกับชีวิตตอนนี้ซาโกบาดเจ็บสาหัสก็เหลือเพียงแค่สามคนที่จะสู้กับลีหมกโชพวกเขาถกเถียงกันที่จะต่อสู้กับลีหมกโชแต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่ายังอยู่รวมพลังกันต่อสู้ไม่แยกจากกันเอี้ยก้วยคิดหนทางออกว่าจะต้องใช้กรรไกรเพื่อตัดแส้ของลีหมกโชเพราะแส้ของนางนั้นไม่สามารถใช้กระบี่หรือดาบตัดให้ขาดได้หากมีกรรไกรอันใหญ่ๆก็น่าจะง่ายกว่าพวกเขาจึงรีบเดินทางไปยังร้านตีเหล็กที่อยู่ไม่ไกลในหมู่บ้านมีร้านตีเหล็กอยู่ใจกลางเมืองช่างตีเหล็กก็ขมักเขม้นในการตีเหล็กในตอนนั้นทหารมองโกก็มาบอกช่างฟงว่าตอนนี้มีราชโองการให้ช่างตีเหล็กทั้งทั่วเมืองไปรวมตัวกันเพื่อช่วยกันสร้างอาวุธโดยเป็นราชโองการของฮ่องเต้มองโกหากไม่ไปก็อาจจะเกิดเหตุร้ายกับชีวิตแน่ๆช่างฟงปฏิเสธที่จะไปรวมตัวกันเขาไม่อยากไปช่วยทำอาวุธให้กับชาวมองโกเพื่อจะนำมาลุกลานแผ่นดินซ่งเอี้ยก้วยเทียเองและเล็กบ่อซังมาขอให้ช่างฟงทำกรรไกรให้เขารับปากว่าจะช่วยทำให้ก่อนมืดในตอนนั้นเองลีหมกโชก็ได้เดินทางมาถึงและนางก็ยังใจเย็นที่จะนั่งรอให้ช่างฟงทำกรรไกรให้เสร็จแล้วค่อยมาสู้กันก็ได้นางประหลาดใจที่ซาโกยังไม่ตายโดนพิษของนางไปขนาดนั้นแต่ก็ยังรอดได้หากไม่ลงมือในวันนั้นวันนี้นางอาจจะสู้ซาโกไม่ได้แน่ๆลีหมกโชพูดจาดูถูกอึ้งเอียซือว่าเขานั้นมีสิทธิ์มากมายแถมยังให้คนมารุมต่อสู้กับนางช่างไม่อายชาวยุทธช่างฟงที่ฟังอยู่นั้นก็ถกเถียงกับนางเรื่องราวของศิษย์ของอึ้งเอียซือทั้งหมดดูเหมือนว่าช่างฟงนั้นจะรู้จักกับศิษย์แต่ละคนของอึ้งเอียซือเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้อึ้งเอียซือได้รับศิษย์รุ่นเด็กมาเพิ่มก็คือเทียเองแต่วรยุทธ์ของนางนั้นคงไม่สามารถเปรียบเทียบกับศิษย์เอกทั้งห้าของอาจารย์ก่อนหน้านี้ได้แน่ๆช่างฟงสงสัยว่าเกาะดอกท้อนั้นมีการรับศิษย์อีกครั้งอย่างนั้นหรือนางจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังทำให้เทียเองเริ่มสงสัยว่าช่างฟงนั้นเป็นหนึ่งในศิษย์ของอึ้งเอียซือหรือไม่แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแท้จริงแล้วช่างฟงก็คือเฟิงมูฟงหนึ่งในศิษย์เอกของอึ้งเอียซือเทียเองเล่าว่าอาจารย์นั้นรู้สึกผิดมาเสมอที่ไล่ศิษย์คนอื่นๆออกไปจากสำนักทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับการขโมยวิชาเก้าอิมเลยทุกวันนี้อาจารย์ยังคงเสียใจและสำนึกผิดอยู่เสมอทำให้เฟิงมูฟงเข้าใจในเจตนาที่แท้จริงของอาจารย์และความรู้สึกของเขา ตอนนี้ต่อให้ตายชีวิตของเขาก็มีความหมายที่จะทำเพื่อสำนักลีหมกโชยังคงพูดดูถูกอึ้งเอียซือและบอกกับเฟิงมูฟงว่าจะกำจัดศิษย์คนปัจจุบันของอึ้งเอียซือนางขอให้เขาดูเฉยๆก็พอเฟิงมูฟงจะยอมทำแบบนั้นได้จริงหรือแล้วเรื่องราวตอนที่ ยี่สิบสอง ก็ได้จบลงความตั้งใจของคนเรานั้นทำให้ทำอะไรได้หลายอย่างและก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปสำหรับคนที่จริงจังกับการทำสิ่งนั้นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้หากมีความตั้งใจและขอให้พยายามกับสิ่งใดจุดหมายก็อยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาคสองปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ ยี่สิบสอง เอี้ยก้วยที่ได้เรียนวิชานิ้วดัชนีและดาบหยี่เชียวตัวเขานั้นจะสามารถต่อสู้กับลี่หมกโชได้ตอนไหนวรยุทธ์ของลี่หมกโชร้ายกาจขนาดไหนกันแน่ตอนนี้เอี้ยก้วยก็ยังสู้ไม่ได้พวกเขาและนางจะทำอย่างไรเพื่อให้ผ่านพ้นจากการต่อสู้กับลี่หมกโชในครั้งนี้และเฟิงมูฟงจะช่วยเหลือพวกเขาได้แบบไหนหากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปนี้จนจบขอให้รับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ